ชาติมาอาจจะอื้อหือ ครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้อยู่ช่อง พี เอส ไฟว์ นะครับผมออกจากงานกา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ชาติมาอาจจะอื้อหือ อืมน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหไปกับแม่มีแฟนยังครับผม อ๋อ ไม่เออเพลงนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับไม่ใช่ลิขสิทธิ์ผมนะครับเขาร้องเพลงอยู่ตรงนู้นไม่เกี่ยวนะครับผม โอ้น่ารักมากเลยขอต้อนรับสู่ช่อง พี เอส ไฟว์ นะครับโอ้ไม่เป็นอันเปิดช่องเลยทางนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย คือผมมาหาอะไรกินนะหลังจากเดินงานกาชาดไม่อยากซื้อข้างในนะมันเดินยาก โอ้แต่ตลาดก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วเนาะ โอ้น้องน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย อ๋อน้องแมนมีแฟนยังครับวันนี้จะมีแฟนยังครับ เดินไปบอกกับพ่อเดินกับแม่เลยได้ไหมเนี่ยเดินไปบอกแม่เลยได้ไหมเนี่ยอ๋อพี่ชอบ โอ้น่ารักมากเลยอะ ถ้าเราไปทางนี้เราจะ รถติดนะ คืออะไรผม ขอโทษครับผมชี้ มือไปทางตรงสี่แยกพอดีเลยทำให้คุณงง <laughs> เออโดนัทอะไรวะ โนนักญี่ปุ่นอ่ะ เราจะได้อะไรกินเนี่ยเอาเป็นว่าเจออะไรเราจะหาอะไรกินระหว่างทางกลับบ้านแล้วกันนะ ก็คือ ไม่อยากกลับบ้านดึกนะเพราะว่า อยากพักผ่อนเยอะๆ เป็นคลิป ต่อกันเลยนะหลังจากที่ ผมไปเดินงานมานั่นเอง ก็คือหาอะไรกินอยู่นั่นเอง <laughs> อยู่ตลาดก็ไม่มีแล้วมาเจอคนน่ารักอีกต่างหากไม่เป็นอันเปิดช่องในคลิปต่อมาเลย เฮ้ย เห็นคนน่ารักเป็นไม่ได้นะเราเนี่ย กึกกึกกักกักกับเราอะ มีอาการมีอาการ เราต้องใจเย็นๆนะขับรถแถวนี้ต้องใจเย็นๆมากเลยเนี่ยเพราะว่า อันตราย แต่เมื่อวานคนอลังการมากเลยนะ คนเยอะมาก ดูจากคลิปนะผมไม่ได้ออกบ้าน <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็รถติดนิดนึงนะเดี๋ยวต้องเดินไกลเลยนะ ขยันเดินอ่ะค่าเข้าก็ ยี่สิบบาท เด็กสิบบาท ผมไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นมีคิดค่าเข้ากันไหมนะ คือเข้าทีหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ไปซื้ออะไรผมตามหาเสื้อผมอะ แต่ว่าผมก็ ไม่มีเสื้อนะ เสื้อผมเลิกผลิตไปแล้วเขาบอกอย่างนั้นนะ น่าเสียดายเสื้อเลิกผลิต ใจเย็นๆขับรถแบบใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน มันเมื่อยมือเนี่ย ปวดคลัตช์กำคลัตช์ยิ่งเป็นรถยนต์รถเก๋งเนี่ย รถคลัตช์อย่างเงี้ย ปวดขาแน่นอน เทศกาลปวดขานั่นเอง โอ้รถคันใหญ่มากก็ไม่ดีนะ ดูดิ เบียดเบียดกันอยู่นั่นนะ อิงติ้งเลยอ่ะเบียดอิงติ้งเลยรู้จักไหมเบียดอิงติ้งอ่ะ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมต้องเอาขาลงแล้วแหละมัน มีรถอยู่ข้างๆผมตอนเนี้ย เบียดผมอยู่ตลอดเลย เบียดไปไหนก็เห็นอยู่รถมันติดอ้าว ใจเย็น เนี่ย รถมันติดแน่หมอเจ้าก็จะฝ่าได้ โอ้ เจอน่ารักอีกแล้ว คิมิโนโตะเลย เราคิมิโนโตะตั้งแต่เปิดคลิปแล้วนะเนี่ยอ้าวนั่นไงเห็นไหมรถดับเลย คือก็ไม่รู้เขาอาจจะหาที่จอดหาที่อะไรกันแล้วนะ อ๋อรู้แล้วมันติดอะไรมันติดรถคันนี้เองเนี่ย เหมือนเขาเปิดไฟเอาไว้นะ เปิดไฟที่รถเอาไว้ แบตเดี๋ยวแบตรถก็เสื่อมหรอกรถกระบะคันนี้นี่ รถยี่ห้ออะไรไม่รู้กันไม่ได้สังเกต ไฟหรี่มันเปิดไว้อยู่ โอเคทางโล่ง โอ้อยู่ในรถน่ารักจังเลยอ่ะ ในรถน่ารักมากเลยครับโอ้โหเข้ามาครอบครัว พอดีแหละ ถามพ่อแม่ได้ทันทีเลย <laughs> เป็นการขับรถกลับที่แบบว่าหาดูสาวๆไปเรื่อยแล้วเราดิ คนเรามีแรงขับเคลื่อนนะครับเรามีแรงขับเคลื่อนจากสาวๆ โอ้โอ้แต่ละคนเนาะ บ่ห่วงชีวิตกันเลยเนาะขับรถไปเนี่ย เบิ่งรถกันเนี้ยว่ากระไดต่อคิวเลยครับผมต่อคิวกันเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจร่มๆใจร่มๆได้ไปกันทุกคน ก็ ผมต้องเปิดไฟเลี้ยวแต่เนิ่นๆครับเลี้ยวซ้ายไว้เลย นั่นแหละมีไฟ ฉุกเฉินด้วยเหมือนจะเลี้ยวเข้า โอ้โอ้ คันนี้จะเลี้ยวหรือจะตรงนะ อย่าเลี้ยวเด้อ เปิดไฟเลี้ยวนะเด้อสีเลี้ยวนะใครบ่รู้เด้ ชึบชึบ เราจะได้อะไรกินกันระหว่างทางกลับบ้านเนาะ จริงๆผมไปตลาดอ่ะ ผมอยากไปกินคอหมูย่างอันนี้มันหมดแล้วไปถึงคือมันไม่มีอะไรเลย ร้านปิดเกือบหมดเลย เราจะได้อะไรกินเนี่ย ฉันจะได้อะไรกิน ฉันจะได้อะไรกินโอ้เราเปิดไฟเลี้ยวช้าขอโทษด้วยครับผมรถหลัง เราจะได้กินนี่อะไรวะเนี่ย เป็ดย่างเกลือ โอ้หาคอหมูย่างคงยังไม่ได้กินหรอกตี โอ้ คือตาหักเถอะวะคุ้นๆเถอะเนาะ คุ้นๆเดี๋ยววะเสื้อตัวนั้น เหมือนคนรู้จักเลย คนทั้งการยืนเสื้อกางเกงรองเท้าใช่หมดเลย น่าจะใช่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากอ่ะต้องให้เธอแก้ <laughs> คงไม่มีสาวๆให้เราดูแล้วเพราะเราออกจากนอกเขตที่สาวๆเขาอยู่กันแล้ว แต่นี้มีแต่ไปหาอะไรกินนะเอง เป็นคลิปแบบ ไม่ได้บันเทิงอะไรมากมาฟังผมบ่นซะไปเพลงคลิปเนี้ยเพลงมาสั้นคลิปเนี้ยมาฟังผมบ่นเนาะ เจอคนน่ารักก็ถือว่าเป็นแต้มแล้วเป็นผลพลอยได้ เป็นตาฮักปานนี้ ก็หลีมาต้องมาส่งด้วยเสียไปรับเอง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเน้นนะครับผมกดติดตามให้เยอะๆเลยครับผมอยากให้ถึงพันเร็วๆอ่ะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ จริงๆนะ คือมันเป็นอนาคตอ่ะก็ไม่ไม่จะดีไม่ดีไม่รู้ แต่ก็อยากเป็นอยากเป็นนะ สนับสนุนผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายกดติดตามกับผมด้วยนะครับช่อง พี เอส ไฟว์ นะครับ หรือภาษาชาวบ้านเราก็คือ พี เอส ห้า สแลช เก้าเก้าเก้า นะครับถ้ากดหาไม่เจอให้กดตัวนี้เลยนะ หรือภาษาชาวบ้าน พี เอส ห้า นั่นเอง เออเรียกให้ดูดีก็ พี เอส ไฟว์ นั่นแหละครับ <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย